ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก ปุจฉาเต๋าท้องพระโรงโกลาหล กลบฝังเต๋าแผ่ไพศาลน่าจะเป็นสิ่งที่พวกเขาตรึกตรองเข้าใจจากรอยประทับเต๋าเจ้าปราสาทแผ่ไพศาลหรืออักษรรูนปฐมโกลาหลตรึกตรองเข้าใจทักษะเทวะที่ใช้ผนึกกำลังโจมตี ฉินมู่เดินเข้าไปในโกลาหลในจิตคิดก็ยังทบทวนการผนึกกำลังโจมตีของ หกสิบเจ็ด ตัวตนบรรลุเต๋านั้น การโจมตีนี้น่าจะเป็นทักษะเทวะน่าสะพรึงกลัวที่เล็งเป้ามาที่เขาโดยเฉพาะ เขามองออกได้เมื่อเขาเผชิญหน้ากับกลบฝังเต๋าแผ่ไพศาล ทักษะเทวะและวิชาเต๋าทั้งหมดของเขาก็ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงเหมือนกับถูกสะกดข่มเอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีเรี่ยวแรงจะต่อต้านขัดขืน หากว่าเปลี่ยนเป็นที่อื่นๆแม้ว่าฉินมู่จะไม่ถึงตายแต่ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะบาดเจ็บสาหัส เกรงว่าเป็นพันปีก็ไม่อาจเยียวยาบาดแผล ทว่าการโจมตีของพวกเขาเกิดขึ้นในจักรวาลสมบัติเทวะของฉินมู่ ในที่แห่งนี้พวกเขาไม่มีคุณสมบัติพอที่จะทำให้ฉินมู่เกิดบาดแผลเลยสักนิด แน่นอนว่านี่ก็เพราะว่าเขาปลูกดอกบัวซากวินาศแห่งจุดจบเอาไว้ก่อนหน้านี้ สำเร็จการหลอมรวมกำเนิดและดับสูญเป็นหนึ่งเดียวเอาไว้ในวิชาฝึกปรือของตน มิเช่นนั้นต่อให้อยู่ในจักรวาลสมบัติเทวะ ฉินมู่ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ข้าไม่เป็นที่ต้อนรับขนาดไหนกันในจักรวาลก่อนประวัติศาสตร์ ฉินมู่ขมวดคิ้วเล็กน้อยอักนครหยกแห่งสภาบรรพชนก็มีแค่เจ็ดสิบสองท้องพระโรงและเจ้าท้องพระโรงทั้งเจ็ดสิบสองคนก็ล้วนแต่ไม่ชอบข้าร่วมมือกันเพื่อไล่ต้อนให้ข้าตกตาย เขาส่ายศีรษะ ไม่ใช่ว่าวิญญูชนสวรรค์มู่ผู้สูงส่ง ไปที่ไหนใครๆก็นิยมชมชอบบุปผาเห็นก็ยังต้องคลี่กลีบแย้มบาน หรอกหรือ ทำไมไปถึงจักรวาลก่อนประวัติศาสตร์ ทุกคนก็ตะโกนเรียกคนมาตีมาฆ่ากันอย่างนั้น เขาเงยหน้ามองขึ้นไปเห็นตรงหน้าเป็นความว่างเปล่าราวกับความว่างเปล่าแห่งชั้นอวกาศนิรันดร์ ท้องพระโรงโกลาหลนี้ไม่มีขั้นบันได ตั้งตระหง่านอยู่ในความว่างเปล่า ไม่รู้ว่าควรจะขึ้นไปบนท้องพระโรงได้อย่างไร ฉินมู่ลังเลเริ่มต้นย่างเท้าก้าวออกไปในเวลาเดียวกันกับที่เท้าของเขาก้าวออกไปข้างหน้าบันได หินยาวเหยียดก็ปรากฏขึ้นมาใต้เท้าของเขา บันไดหินนี้ราวกับก้อนหินที่หล่อหลอมขึ้นมาจากโกลาหล ผุดขึ้นมาจากอากาศธาตุ ในเวลาเดียวกับที่เท้าของฉินมู่แตะลงไปยังขั้นบันไดหิน แรงกดดันอันเกินจินตนาการก็ถาโถมเข้ามาส่งผลต่อทุกทิศทางในร่างกายของเขา แรงกดดันนี้ทรงพลังอย่างมากต้นตอของแรงกดดันคงจะเป็นพลังอำนาจของโถงวังประธานแห่งนี้ คือพลังอำนาจของฉินมู่ที่กดทับตัวเขาเอง ที่น่าแปลกไปกว่านั้นในหูของเขาปรากฏซุ้มเสียงราวกับปุจฉาเต๋าที่ถามมากึกก้องสะท้านสะเทือนเป็นปุจฉาที่ท้าทายจิตวิญญาณ ซุ้มเสียงนี้ดังมาจากท้องพระโรงโกลาหล ราวกับมีผู้ปุจฉาเขาด้วยเต๋ายิ่งใหญ่ ที่ทำให้ฉินมู่ฉงนฉองายก็คือว่าเสียงนี้เป็นเสียงของเขาชัดๆ ในโถงวังมีอะไรกันแน่ ตัวข้าอีกคนหรือว่าคนอื่น ฉินมู่มิได้ตอบปุจฉาเต๋าแต่ต้านทานแรงกดดันชักเท้าอีกข้างมาเริ่มต้นเดินไปอีกครั้ง แต่ทว่าผิดไปจากความคาดหวังของเขา ขั้นบันไดหินขั้นที่สองไม่ปรากฏขึ้นมา ตรงหน้ายังคงเป็นความว่างเปล่าเช่นเดิม แรงกดดันก็ยังเพิ่มพูนขึ้นอย่างฉับพลัน หรือเพราะว่าข้าไม่ได้ตอบปุจฉาเต๋าที่ส่งออกมาจากท้องพระโรง จึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ ฉินมู่ชักเท้ากลับมาปุจฉาเต๋านั้นก็ถ่ายทอดมาอีกครั้ง เขาครุ่นคิดปุจฉาเต๋านี้อย่างจดจ่อ ปุจฉาเต๋ายากที่จะบรรยายออกมาด้วยภาษาธรรมดา ภาษาเทพหรือภาษามารก็ทำอย่างมากได้แค่บรรยายความหมายส่วนหนึ่งของมันออกมา ไม่อาจบรรยายปุจฉาเต๋าอย่างครบถ้วน ปุจฉาเต๋าใช้ภาษาเต๋าภาษานี้กล่าวได้ว่าเป็นภาษาที่แม่นยำที่สุด ไม่มีความเข้าใจผิดใดๆสามารถเรียกว่าได้ว่าเป็นภาษาสากล แน่นอนว่าความเป็นสากลนี้ก็เฉพาะกับตัวตนบรรลุเต๋าและตัวตนที่สำเร็จวิชาเต๋าและทักษะเทวะอย่างเลิศล้ำสุดขีดขั้ว ระหว่างพวกเขาสนทนาพาทีไม่มีม่านใดๆกีดขวางไม่มีการเข้าใจผิดในความหมายของฝ่ายตรงข้ามนี่จึงเป็นเหตุผลให้ฉินมู่สามารถสื่อสารกับตัวตนบรรลุเต๋าก่อนประวัติศาสตร์ได้ คล้ายๆกันนั้นปุจฉาเต๋าก็เป็นทักษะเทวะเป็นกระบวนท่าพิฆาตอันใหญ่หลวง หากว่าฝ่ายตรงข้ามมีฐานวรยุทธ์ด้อยกว่าตนจิตเต๋ามีช่องโหว่เมื่อถูกตวาดถามปุจฉาเต๋าไปก็สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามตกอยู่ในสภาวะสงสัยจิตเต๋าและปฏิเสธตนเอง จักรพรรดิฟ้าห้าวอเคยประทุษร้ายฉินมู่ด้วยวิธีนี้ครั้งหนึ่ง แต่ทว่าปุจฉาเต๋าที่ส่งมาจากท้องพระโรงโกลาหลนั้นกลับไม่เรียบง่าย ปุจฉาเต๋านี้นอกจากจี้ไปที่จิตเต๋าของฉินมู่แล้วยังเป็นปัญหายุ่งยากที่เขาเผชิญในระหว่างการฝึกวรยุทธ์อีกด้วย ใครถามข้า ฉินมู่ขมวดคิ้วรองรับแรงกดดันมากขึ้นทุกทีทีขณะที่ขบคิดอย่างลึกซึ้งหาคำตอบต่อปุจฉาเต๋านี้ด้วยความยากลำบาก ก่อนหน้านี้ตอนที่เขาเข้าสภาวะตรึกตรองเต๋าก็พยายามจะทำความเข้าใจแก้ไขปัญหายากนี้ แต่ทว่าในตอนนั้นมีเรื่องจิปาถะที่ต้องทำมากมายเกินไป เขาจึงละทิ้งประเด็นนี้ไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไปคลี่คลายวิชาเต๋าอื่น มีคนเคยกล่าวว่าเขาเป็นกวางโรโง่เซ่อ คำบรรยายนี้เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง กวางโรโง่เซ่อสงสัยใคร่รู้ในทุกสิ่ง สามารถค้นพบความลี้ลับที่คนอื่นๆไม่สามารถค้นพบได้แต่กวางโรโง่เซ่อไม่มีความอดทนที่จะดั้นด้นเสาะหาให้ถึงก้นบึ้งของปัญหาเลยสักนิด ดังนั้นฉินมู่จึงทิ้งปัญหาที่สามารถคลี่คลายได้แต่ไม่คลี่คลาย เอาไว้อย่างมากมายบนมรรคาวรยุทธ์ของตน อันที่จริงแล้วด้วยวิสัยและประสบการณ์ในตอนนี้ของเขา เมื่อหันกลับไปตอบคำถามเหล่านั้น อีกครั้งก็ดูไม่ยากเข็ญเท่ากับที่รู้สึกในตอนแรก เขาใช้สมองขบคิดพยายามที่จะคลี่คลายปุจฉาจ๋าในตอนนี้เองขั้นบันไดหินใต้เท้าของเขาก็มีเสียงเปรียเบาๆมีรอยร้าวปรากฏขึ้นบนขั้นบันได ทันใดนั้นขั้นบันไดก็ปริแตกอย่างกรอบบาง ศิลาโกลาหลร่วงลงไปไม่หยุดยั้ง ศิลาโกลาหลร่วงลงไปแล้วก็พลันละลายหายไปในความว่างเปล่า ฉินมู่เพ่งความสนใจทั้งหมดไปหลับตาลงและทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ และครุ่นคิดต่ออย่างขมักเขม้น เมื่อเห็นว่าเขากำลังจะไม่มีที่เหยียบยืนอีกต่อไป ฉินมู่ก็ลืมตาขึ้นมาปากเปล่งภาษาเต๋าตอบปุจฉาเต๋าด้วยภาษาเต๋า ขั้นบันไดหินของเขาไม่พังทลายอีกต่อไป เมื่อฉินมู่คลี่คาลอปุจฉาเต๋าขั้นบันไดหินของเขาก็ฟื้นฟูสู่สภาวะแรกเริ่มอย่างสมบูรณ์ ฉินมู่โล่งอกยกมือขึ้นปาดเหงื่อเย็นเยียบอถึงเพิ่งนึกได้ว่าตอนนี้เขาอยู่ในร่างจิตวิญญาณดั้งเดิม ไม่มีเหงื่อเย็นเยียบอที่ไหนต่อให้มีก็คงไปโชกที่กายเนื้อของเขา เขาจดจ่อสมาธิทั้งหมดในการปีนขึ้นสู่ท้องพระโรงโกลาหล ไม่รู้ว่าในเวลาเดียวกันนั้นที่ปราสาทสวรรค์เหนือแม่น้ำหอย่งข้างนอกเหงื่อที่หลั่งออกมาจากกายเนื้อของเขาท่วมมาถึงข้อเท้าแล้ว กลายเป็นบ่อน้ำเล็กๆเมื่อเขาตอบปุจฉาเต๋าแรกไปฉินมู่ก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นแรงกดดันที่แทรกซึมเข้าทุกรูขุมขนของเขา เมื่อครู่นี้ก็สลายไปในอากาศธาตุ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังรู้สึกได้ว่าจิตเต๋าของเขาเฉียบคมขึ้นอีกหนึ่งส่วน วิชาเต๋าของเขาก็พัฒนาขึ้นเล็กน้อย เขาเริ่มจะย่างก้าวต่อไปในคราวนี้ขั้นบันไดศิลาโกลาหลก็ปรากฏขึ้นมาเอง รองรับใต้เท้าของเขา พร้อมกันนั้นในท้องพระโรงโกลาหลอันลอยเลื่อนอยู่อย่างสูงส่งก็มีเสียงของฉินมู่ดังมา เปล่งภาษาเต๋าตั้งปุจฉา ส่วนปุจฉาเต๋าที่ถามมานั้นก็เป็นปัญหายุ่งยากที่เขายังไม่ได้คลี่คลายในระหว่างมรรคาวรยุทธ์ของฉินมู่อย่างน่าอัศจรรย์ น่าสนใจจริงใจจริง จิตวิญญาณดั้งเดิมของฉินมู่ประกายตาลุกวาบ ยิ่งสงสัยใคร่รู้ในท้องพระโรงโกลาหลมากขึ้นอีก ในใจก็คิด ในท้องพระโรงมีตัวข้าอีกคนงั้นหรือ หรือว่าเป็นจิตเต๋าของข้าที่ตั้งปุจฉามา อยากจะรีบเข้าไปดูเลยจริงๆ ขั้นวรยุทธ์ของเขาเทียมเท่ากับอยู่ระหว่างอักนครหยกกับขั้นตำหนักชิดฟ้า ตำหนักชิดฟ้าและบัลลังก์จักรพรรดิเป็นขั้นวรยุทธ์แบบดั้งเดิม ฉินมู่มิได้มีความเข้าใจในขั้นวรยุทธ์ทั้งสองอย่างลึกซึ้งสักเท่าไหร่ เขาไม่มีท้องพระโรงตำหนักชิดฟ้า แปรเปลี่ยนให้มันเป็นท้องพระโรงโกลาหลในวิชาฝึกปรือของตนเองระหว่างขึ้นไปยังท้องพระโรงโกลาหลจะได้พบกับสิ่งใด ในท้องพระโรงโกลาหลมีอะไรอยู่เขาก็ไม่รู้เลยสักอย่าง เขาถึงกับไม่รู้ว่าประสบการณ์แบบเดียวกับที่เขาพบเจอระหว่างการทลายฝ่าขั้นวรยุทธ์นี้ คนผู้อื่นที่ทลายฝ่าขั้นวรยุทธ์ไปยังตำหนักชิดฟ้าจะเผชิญกับเหตุการณ์แบบเดียวกันหรือไม่ ผู้ที่ฝึกปรือมาจนถึงขั้นวรยุทธ์ที่คล้ายคลึงกันนี้จะถูกทดสอบเช่นเดียวกันไหม หากว่าพวกเขาจะปีนไต่ขึ้นไปบนท้องพระโรงตำหนักชิดฟ้า ก็จะมีปุจฉาเต๋าดังมาจากท้องพระโรง ตำหนักชิดฟ้าเอ่ยถามปัญหาที่พวกเขาละทิ้งไปไม่คลี่คลายในระหว่างมรรคาวรยุทธ์หรือไม่ แล้วปุจฉาเต๋าที่ถามจะจี้เข้ามายังจิตเต๋าของพวกเขาไหม แต่ทว่าเขาไม่มีเวลาจะมาขบคิด ขั้นบันไดศิลาโกลาหลของเขาเริ่มจะปริแตกพังทลาย แรงกดดันที่เขาแบกรับก็เพิ่มพูนขึ้นอย่างต่อเนื่องเขาจะต้องไขปัญหาที่ตนเองเคยหลีกเลี่ยงมาก่อน ให้สำเร็จลงได้ก่อนที่จะขั้นบันไดหินจะพังทลายไปโดยสิ้นเชิง เขาเค้นสมองคิดคลี่คลายปุจฉาเต๋าที่สองอย่างเต็มกำลัง ในที่สุดเขาก็คลี่คลายปัญหานี้ได้ก่อนที่ขั้นบันไดหินที่สองจะพังทลายไปอย่างสิ้นเชิง ตอบไปด้วยภาษาเต๋า ขั้นบันไดหินที่สามปรากฏในท้องพระโรงโกลาหลมีเสียงของฉินมู่ดังมา ปุจฉาเต๋านี้ก็ยังคงเป็นประเด็นปัญหาที่เขาเคยหลีกเลี่ยง จิตคิดของฉินมู่สงบลงไปและเขาไม่รีบร้อนที่จะพุ่งไปต่อ กลับยืนอยู่อย่างเงียบสงบบนขั้นบันไดหินหน้าท้องพระโรงโกลาหลคลี่คลายปัญหาต่างๆมากมายที่เขาละทิ้งเอาไว้ระหว่างมรรคาวรยุทธ์ บางปัญหานั้นก็เพราะว่าเขาคร้านจะหาคำตอบ บางปัญหาใกล้เพราะว่าในตอนนั้นเขาไม่สามารถคลี่คลายได้และบางปัญหานั้นเขาก็ลืมที่จะหาคำตอบ แต่ทว่าในตอนนี้ปัญหาเหล่านั้นมาขวางกั้นอยู่ตรงหน้าท้องพระโรงโกลาหล กลายเป็นอุปสรรคยากเย็นและใหญ่โตที่สุดที่กีดกันไม่ให้เขาเข้าไปในท้องพระโรงโกลาหล ปีนขึ้นนั่งบนบัลลังก์จักรพรรดิ หนี้ที่ติดค้างไว้เพราะรักสบายในอดีต ยังไงก็ต้องจ่ายคืนเต็มๆไม่ช้าก็เร็ว บัดนี้ก็เป็นเวลาที่จะจ่ายหนี้ค้างชำระเหล่านั้น และก็ยังเป็นกระบวนการเติมความขาดพร่องของตนด้วย ชดเชยตำหนิที่เกิดขึ้นระหว่างมรรคาวรยุทธ์ของตนเอง อย่างค่อยเป็นค่อยไปฉินมู่ตอบปุจฉาเต๋ามากขึ้นทุกที จิตเต๋าของเขายิ่งสมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆและวิชาเต๋าของเขาก็ค่อยๆยกระดับพัฒนาแม้ว่าในแต่ละครั้งที่เขาชดเชยจุดบกพร่องของตนเองไป การเพิ่มพูนของวิชาเต๋าจะไม่มากมาย แต่หลังจากที่ก้าวไปบนบันไดหินหลายต่อหลายขั้น สิ่งที่สั่งสมอย่างละเล็กอย่างละน้อยเหล่านี้ก็กลายเป็นใหญ่โต สั่งสมวิชาเต๋ามาได้อย่างน่าประทับใจสุดขีด เขาเดินขึ้นบันไดหินไปร้อยกว่าขั้น ท้องพระโรงโกลาหลปรากฏอยู่ตรงหน้า เมื่อใดที่เขาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวก็จะมีขั้นบันไดศิลาโกลาหลปรากฏขึ้นมา ยิ่งไปกว่านั้นปุจฉาเต๋าที่ส่งออกมาจากท้องพระโรงโกลาหลก็ยิ่งลึกล้ำสุดจะอย่างมากขึ้นทุกที ทำให้เขายิ่งคลี่คลายไปด้วยความยากลำบาก ปุจฉาเต๋าที่ไม่ช้าก็เร็วต้องตอบอยู่ดี และไม่ช้าก็เร็วข้าก็จะขึ้นไปถึงท้องพระโรงนี้ ฉินมู่สงบใจลงปราศจากความเย่อหยิ่งและผอลีผอลาม ก้าวไปข้างหน้าด้วยฝีเท้าอันมั่นคงไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่แต่เขาก็ยังไปไม่ถึงท้องพระโรงโกลาหล เขาหันหลังกลับไปมองเห็นแต่ว่าขั้นบันไดศิลาโกลาหลเหยียดยาวไปกว่าสิบลี้ราวกับเส้นสีขาวยาวเหยียดทอดไปบรรจบกับอักนครหยกแต่ทว่าเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นไปท้องพระโรงโกลาหลก็มิได้อยู่ห่างไกลจากเขาสักเท่าไหร่แต่กระนั้นเขาก็ย่างเท้าเข้าไปไม่ได้ ฉินมู่ปลอบใจให้เยือกเย็นขั้นวรยุทธ์นี้สอดคล้องกับขั้นวรยุทธ์ตำหนักชิดฟ้าเขาถึงได้รู้ว่าทำไมยอดฝีมือตำหนักชิดฟ้าจึงมีมากมายแต่ยอดฝีมือบัลลังก์จักรพรรดิมีน้อยนิด บางทียอดฝีมือตำหนักชิดฟ้าก็จะต้องเผชิญกับปุจฉาเต๋าทุกรูปแบบที่ตั้งคำถามต่อจิตเต๋าในขั้นนี้ ปุจฉาเต๋าที่พวกเขาเผชิญแม้ว่าจะไม่ผิดธรรมดาและมาพร้อมแรงกดดันอย่างที่ฉินมู่เผชิญ แต่กระนั้นก็เพียงพอที่จะกีดกันพวกเขาเอาไว้ตรงหน้าท้องพระโรงตำหนักชิดฟ้า ในเวลานี้ปุจฉาเต๋าดังมาจากท้องพระโรงโกลาหล ถามปัญหายุ่งยากเกี่ยวกับเต๋าแห่งไท่จี เกี่ยวพันกับสัจจะเต๋าไท่จีวิวัฒน์เหยียนหยาง ฉินมู่ขมวดคิ้วเค้นสมองคิดเป็นเวลานานจนขั้นบันไดหินพังทลายเหลือที่แค่ฝ่าเท้าเขาก็ยังค้นหาคำตอบไม่ได้ เขาถอนหายใจถอยไปหนึ่งก้าวลงไปยังขั้นบันไดด้านหลัง ปุจฉาเต๋าจากนี้ไปก็ตอบไม่ได้แล้วบางทีข้าอาจจะต้องครุ่นคิดปัญหายุ่งยากนี้อย่างช้าๆข้าอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้ว ไม่รู้ว่าข้างนอกเป็นอย่างไรบ้าง กายเนื้อของเขาตื่นขึ้นมาอย่างแช่มช้า เห็นแต่ว่าวัวเฒ่านั่งอยู่ใต้ร่มไม้ไม่ห่างไกลจากเขาเผย หน้าอกเปลือยเปล่ากำลังสูบยากล้องน้ำข้างเขามีมังกรขุยนั่งอยู่หลายตัว กำลังมองไปที่เขาด้วยความกระตือรือร้น วัวเฒ่าส่งกล้องยาสูบน้ำไปมังกรขุยครึ่งวัวหลายตัวเหล่านั้นก็รีบรับมา สูบกลักกลักสองอึดใจก็ส่งให้มังกรขุยตัวอื่นๆ ที่ริมแม่น้ำสวรรค์ห่างไกลออกไป เสือขนดำอันมีสีดำสนิททั้งตัวกำลังตกเบ็ดคุณแดงในแม่น้ำสวรรค์ ด้วยหางของเขาทันใดนั้นก็เห็นว่าหางของตนหายไปช่วงหนึ่ง ถูกคุณแดงกัดออกไปอย่างน่าอัศจรรย์ เสือขนดำมีสีหน้าหมดอาลัยขับเคลื่อนวิชาปริศนาเสกสรรหางก็ค่อยๆงอกกลับมา ในป่าเขาไกลๆกว่านั้นก็ได้ยินเสียงกู่ก้องยาว ระคายหูราวกับเสียงลาร้อง ให้ข้าแทะดูสักคำข้าไม่กินเจ้าหรอก ฉินมู่สงสัยเอ่ยถาม ทำไมศิษย์พี่ทั้งสามถึงอยู่ที่นี่ วัวเฒ่าเห็นเขาตื่นขึ้นมาก็รีบลุกขึ้นยืน วิญญูชนสวรรค์สี่มหาครูบาสวรรค์มาเห็นเจ้ากำลังฝึกวิชาอยู่จึงไม่รบกวนตอนนี้รออยู่ในปราสาท สี่มหาครูบาสวรรค์มา ฉินมู่แตกตื่นเดินตรงไปยังปราสาทในทันทีผู้ใหญ่บ้านและนักปรุงยากำลังดื่มชาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หน้าประตูปราสาททั้งสองคนเอนกายอยู่บนเก้าอี้โยก มองไปยังฉินมู่อย่างเกียจคร้าน นักปรุงยากล่าวด้วยรอยยิ้ม มู่เอ๋อเจ้าฝึกวรยุทธ์มาสี่เดือนในที่สุดก็ตื่นขึ้นมา สี่เดือนแล้วหรือ ฉินมู่สะท้านใจว่าเวลาที่เขาใช้ปราบเงาว่างเปล่าของตัวตนบรรลุเต๋าเจ็ดสิบสองคนนั้นไม่ได้ยาวนานแต่ทว่าการคลี่คลายปุจฉาเต๋าที่ท้องพระโรงโกลาหลถามมาเกรงว่าคงจะใช้เวลาไปเกือบสี่เดือน ท่านปู่นักปรุงยาได้ยินข่าวที่สภาสวรรค์กับสันตินิรันดร์เจรจากันหรือไม่ ฉินมู่รีบถาม อวีเฉินจือมาตามมาหาเจ้าทีหนึ่ง เห็นเจ้ายังไม่ตื่นก็รีบจากไป นักปรุงยาคิดดูแล้วก็กล่าว คลับคล้ายเขาจะกล่าวว่าการเจรจาระหว่างสภาสวรรค์และสันตินิรันดร์ไม่นานก็จะขาดสะบั้น